สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆบาสเองนะคะ วันนี้นะคะบาสจะมาแนะนำเพื่อนๆพี่ๆนะคะบาสจะทำยาหม่องค่ะ เดี๋ยวบาสจะแนะนำแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ มันไม่ได้ยากค่ะ อันนี้ก็คือ ตลับยาหม่องนะคะ เปิดฝาไว้นะคะ รอเตรียม เทยาหม่องลงไปนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูเรามา เริ่มต้นทำยาหม่องกันเลยนะคะ สู้ๆนะคะ ค่ะอันดับแรกนะคะเราก็นำพิมเสนนะคะ การบูรเมนทอนนะคะ คนนะคะให้ละลายนะคะ น้ำหนักก็ตามข้างต้นที่บาสบอกเลยนะคะ เดี๋ยวบาสจะติดไว้ให้นะคะว่าเราจะใช้ พิมเสนเท่าไหร่ เมนทอนเท่าไหร่ แล้วก็การบูรเท่าไหร่ในอัตราส่วนเท่าไหร่นะคะ ค่ะ เทรวมกันแล้วก็ให้ละลายนะคะ ค่ะเพื่อนๆพี่ๆเราก็นำพิมเสน การบูรแล้วก็เมนทอนนะคะ ก็คนให้ละลายอาจจะช้านิดนึงนะคะ บางท่านอาจจะทำทีละชนิดนะคะ แล้วก็เอามารวมกันนะคะ บางท่านก็ เอาน้ำไปบดก่อนก็ได้ค่ะ แต่ว่าห้ามใส่ลงไปในหม้อตุ๋นยาหม่องเป็นเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าพิมเสนการบูรเมนทอนนะคะเขาจะระเหิดได้ง่ายนะคะ ค่ะก็ต้องเก็บกลิ่นของเขาเอาไว้นะคะ อย่าให้ถูกความร้อนเร็วนะคะ ให้เทช่วงหลังนะคะของการทำยาหม่องนะคะ ค่ะ น้องพิมเสนน้องการบูรน้องเมนทอนก็ค่อยๆละลายนะคะ ก็ ช้าๆนะคะ การทำยาหม่องนะคะก็ เป็นการเสริมทักษะนะคะกับลูกๆหลานๆเราได้เลยนะคะ เพราะว่าลูกๆหลานๆของเราอะค่ะ ก็หลังจาก เลิกเรียนนะคะ หรือว่าปิดเทอมนะคะ เขาก็จะมีเวลาว่างมากๆเลยเหมือนสมัยตอนเรายังเด็กกันนะคะ ก็ดังนั้นก็นอกจากออกกำลังกายเตะฟุตบอลนะคะทำสวนต้นไม้นะคะ เทขยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองฝึกลูกๆหลานๆของเรานะคะ ให้เด็กๆเนี่ยลองทำยาหม่องกันดูนะคะ เป็นการ เพิ่มสมาธินะคะทำให้มือของเขานิ่งนะคะ มีสมาธิมากขึ้นค่ะ ลองกันดูนะคะ ขั้นตอนนี้คือการกวนนะคะ พิมเสนการบูรเมนทอนนะคะ กวนเฉยๆไม่ได้ตั้งไฟอะไรนะคะ แป๊บเดียวเขาก็ละลายนะคะ